ตัวอย่างของดวงจิต ที่สอง ชื่อเรื่องกรรมข่มขืน มีเด็กสาวคนหนึ่ง ให้ชื่อสมมติว่าจำปา จำปาเป็นเด็กสาวอายุเพียง 13 ปี แต่เธอมีโรคประจำตัว เป็นโรคเกี่ยวกับภายในของผู้หญิง ทำให้จำปาเป็นทุกข์มาก และไม่สามารถมีชีวิตปกติเหมือนเด็กสาวทั่วไป จนจำปาเกิดความอยากรู้ว่า สิ่งที่ตนได้รับเกิดมาจากกรรมอะไร เพราะอะไรจำปาต้องมาเป็นโรคประจำตัวแบบนี้ ตั้งแต่ยังสาวน้อยอยู่ แม่ของจำปาจึงได้พาจำปามา เพื่อไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เมื่อเปิดดูกรรมของจำปา จึงได้รู้ว่าในอดีตชาติ จำปาเป็นผู้ชาย และเคยทำกรรมไว้กับเด็กผู้หญิงรุ่นเดียวกันกับตนในตอนนี้ คือ 13 ปี 2 คน จำปาในตอนนั้น ที่เป็นผู้ชาย ได้ข่มขืนเด็กผู้หญิงสาว2 คนนั้น ทำให้เด็กผู้หญิง2 คนนั้น เสียอนาคตป่วยจิต มีชีวิตที่ต่างจากคนทั่วไป ทำให้เด็ก2 คนนั้น ไม่สามารถมีครอบครัวได้ ส่วนพ่อแม่ของเด็ก2 คนนั้นก็ต้องเป็นทุกข์มาก หาทางออกไม่ได้ ทุกข์จนตายจากชาตินั้นไป ส่วนจำปาที่เป็นผู้ชาย ที่ก่อกรรมในตอนนั้น หลังจากที่ได้ก่อกรรมแล้วก็หนีไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นจนตายจากชาตินั้น แล้วก็ตกนรกไปใช้กรรม แล้วจึงเกิดมาเป็นจำปาในทุกวันนี้ เมื่อเปิดกรรมแล้วจึงได้รู้ว่า สิ่งที่จำปาได้รับในตอนนี้เพราะมาจากการสร้างกรรมข่มขืนเด็กสาวสองคนนั้น ทำให้ต้องมาเป็นเด็กสาวที่มีโรคประจำตัวเช่นนี้ ไม่สามารถมีครอบครัว เพราะคงไม่มีใคร อยู่ร่วมกับคนที่เป็นโรคเช่นนั้น และทำให้ครอบครัวของจำปาต้องเป็นทุกข์ เพราะตนได้เคยทำให้ครอบครัวของผู้อื่นเป็นทุกข์มาก่อน จำปาจึงได้เข้าใจ ในทุกอย่างกระจ่างแจ้งแล้ว และก็คิดว่าไม่รู้ว่าเวรกรรมจะตามไปถึงไหน จะต้องใช้อีกนานเท่าไหร่จึงจะหมดกรรม เพราะตนมีเพียงคนเดียวแต่ตนได้สร้างกรรมกับผู้อื่นไว้ตั้งสองคน จำปา ก็ได้เอ่ยถามว่า จะมีวิธีแก้ไขอะไรบ้างคะ เพื่อให้ผ่อนหนักเป็นเบา จึงได้แนะนำจำปาให้ตัดกรรม และขออโหสิกรรมต่อกรรมที่เคยทำมาบ่อยๆ ทำบุญทำความดีเพิ่มขึ้น แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น พร้อมทั้งแนะนำไปว่า คนเราเกิดมาชาตินี้ ก็ลืมชาติที่ผ่านมาแล้ว และไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ นอกจากทำความดีเพิ่มขึ้น และเมื่อเราได้รู้ความจริงว่าเพราะเราสร้างกรรมมาก่อนบัดนี้กรรมนั้นจึงสนองเราคืน เราก็จะได้เกิดการปล่อยวาง ไม่โทษฟ้าโทษดินอีกต่อไป กลับมีแต่จะขอให้ฟ้าดินเทวดาช่วยให้หมดกรรมเร็วขึ้น เมื่อไม่มีจิตที่เรียกร้องเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ กรรมย่อมเบาบางลง ในที่สุด ก็จะหายเอง ขอให้บุญนี้ส่งไปให้จำปาเจ้าของเรื่องหายเร็วๆเป็นสุขพ้นจากทุกข์ทั้งหมดที่เคยทำมา พ้นจากกรรมทั้งหมดที่เคยทำมา และขอให้ท่านผู้ฟังญาติบุญทุกท่านได้รับความสุขตลอดไป